อีกแล้วครับผึ้งอ่อน ไม่อยากเจอก็เจอดีจังเลยครับ โอ้โห โอ้ตายตายเลยวันนี้เจอแต่ผึ้งอ่อน มันจะมีน้ำหวานมีอะไรอย่างน้อเดี๋ยวผมจะลอง เอาคบเปล่าๆดูครับ ถ้าไม่มีอะไรก็จะปล่อยไว้ครับ ถ้ามีน้ำหวานก็จะขอแต่น้ำหวานก็แล้วกันครับ ครับลองดูสักหน่อยครับ ปล่อยไว้ก็ไม่เหลือครับ อยู่ป่าติดทางเลย สักครู่ครับขอหาคบก่อน เรียบร้อยครับจุดครบแล้ว หญ้าแห้งเยอะจัง ต้องระวังไฟครับ เดี๋ยวไฟจะลุกลามไหม้ป่าเขา เกิดผลเสียกับผู้อื่น เนี่ยครับจริงๆแล้วไม่อยากเจอเลยครับอย่างเงี้ย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือผึ้งอ่อนเนี่ยเดี๋ยวลองดูที่ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรสักมั้งท่านผู้ชมต่อยแล้ว มีอะไรอย่างน้อล่อมือแล้วล่อมือแล้ว โอ้โหไม่มีอะไรสักมั้ง โอ้โห โดนควันแล้วคงไม่อยู่ครับเดี๋ยวขอน้ำหวานก็แล้วกัน เนี่ยครับมีน้อยหนึ่ง โอ้เยอะเลย โอ้เดี๋ยวขอแต่น้ำหวานก็แล้วกันครับโดนควันแล้วน่าจะไม่อยู่ครับ ขอแต่น้ำหวานครับสักครู่ครับ